ป้าแต่ได้ตนเนาะเตรียมโม่กินกับเขา
เริ่มเลย
ไปคนเดียว
เริ่มเลย
เต้นรถแห่บ่ไปเต้นรถแห่บ่รถแห่สาวน้อยเด้น่ะอึบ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 อยู่พุ่นน่ะ
เด่นเป็นหยัง ก็ฟอดง่ายกว่าสัตว์ ก็ได้ยัง
กองรองเท้าบ่
อย่าไปเล่นกับมืออาชีพเขา
เด็ดดีบอกพี่ลีมั้ยเนี่ย
อย่าไปเล่นกับมืออาชีพ
เด็ดดี
มือสมัครเล่น
แต่เล่าสองมือละ
ถ้าจอดนี่เดินไกลนะถ้าจอดฝั่งโน้นเดินไกล
แมนถ้าพูดดีของไง
คือบ่บอก
ฝั่งนี้ก็เข้าได้แต่ต้องปีนเข้า
เอาบุหรี่ไปเลย
ถ่ายรูปนะครับ อ้าวคนเลี้ยงช้าง คนละคนคนละคนเหรอ นึกว่าบ่าวโทน จะไปจอดถ้าคุณเขาง่าย
ขวาขวาลูก
ครับพี่ครับถ้ามีมันไกลทางออก ไปจอดอยู่ฝั่งนั้น
เข้าตรงหลังรถพอดี
ท่านนี้มันไกล คนออกมันจะแม่นเหรอ
นี่ยังดูมันนั่นหรือเข้าไปแล้วก็อีเลี้ยวดูกระบาดออกแค่เดียวคุณลงไป
คือไปจอดอยู่วัดคุณสัน แต่ที่บ้านเนี่ยไปจอดอยู่วัดคุณเป็นอย่าง คนบอกให้ไปจอดไกลๆแล้วนี่โน่นนี่นั่น
จอดเร็วแม่
นี่เสียรถเป็นบาท
หลังรถก็นอนนี่ นี่นี่
เข้าไปเลย
นี่นี่แล้วก็เลี้ยวซ้าย
แล้วเรียนตามห้องกระลมแล้ว
นี่ที่แรกเขาจะปิดหมด
พ่อ
เดี๋ยวไปเลยเดินไปเลย
พ่อ ห้องกระลมแล้ว
เดินไปเลย
ก็เสียรถเกิดก็หอดแต่
มันก็
พอรถเขาไปได้ได้มันกลัว
ไปบ่ได้
บ่นอนเขาบ่ได้เด้ซั่น
ยางซอยครับพี่น้อง
บ่อยากเจ้าเขาบ่ได้แน่
โอ้ยมันเก่งกันหลายมันได้
แบบไปนี่เลย
มีอยู่มีถังกระสีออก ถ้าไม่ดีไปกินก๋วยเตี๋ยว
ไปกินข้าวเนาะ ใส่ล่ะอยู่ใส่ล่ะ
โอ้
โอ้คุณอ่ะ เกาเหลาข้าวเนาะ หิวข้าวแล้ว อุ้ย แอบเห็นชุด
ร้านก๋วยเตี๋ยวมันบ่ เดี๋ยวออกออกไปฟังนี่ร้านที่ว่าอยู่ในในอันนี้เป็นบ่
อยู่ในอี
อยู่หลังเวทีก็มี
สิได้ร้านอาหารเฮา
ร้านหลังเวทีเราน่ะ
อ่าอยู่ฝั่งนี้นี่ออกไปนี่ก็เจอ
ต้องออกไปเหรอ
ไม่ใช่นี่อยู่ตรงนี้เนี่ยเดินไปนี่ก็เจอแล้ว
อ๋อ
เอ้าบ้านอุ๋งอิ๋งคือบ่ติดไฟ
ไม่รถไง รถมาวันนี้ เอาไปที่มันดี
แสดงว่ามื้อนี้เงินออกแม่นบ่จ้ะครู
เอา
เพราะว่าเทสไว้ซ้อ
ป๊าบ
เทสไว้ซ้อเปิดแอร์เปิดหยังว่าให้เราเรียบร้อยผัดบ่มาวิ่นมาจัด
ฮะ
มาบ่บัดนี้
แล้วบ่มาแล้ววิ่นบัดนี้ข่อยก็เลยเข้าไปอยู่ฉับๆขา
<laughs>
บ่เป็นหยังดอกสามร้อย สามร้อย
อันนี้อันนี้อันนี้ของซ้อของซ้อ
ป๊าบเย็นเนาะ
เย็นอีหลีเปิดพัดลม
ไปเอาแอร์เข้ามาเลย
ปี
จ่ายให้ห้าร้อยนี่
แล้วบ่มาแล้วแล้ววิ่น
ได้เบิดจ้า
มันรวยตายไปโลด
เขาไฟใหม่ไฟช็อตเข้าใจกันเนาะ
เพื่อเพื่อความ
จ้า
บ่เป็นอันตราย
คันคันสองร้อยคนใส่ทุกคนนี่มันกะ จ้า มันบ่รวยตายดอกจ้ะ
นี่นี่ร้านร้านร้านหลังเวทีนี่แหละไปเดี๋ยวผมพาไป
ไปใส่ห้องน้ำบ่
เราอยู่กับคนหลายคนเราต้องมีระบบระเบียบค่ะ
แม่น
บ่แม่นว่าคนหนึงใส่คนหนึงบ่ใส่
แต่ใส่สามร้อยเขาใส่อยู่
อยู่หลังเต็นท์ยายไล่บ่จ้ะ
นั่นแหละอยู่หลังนี่
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หลังเต็นท์ยายไล่บ่
แม่จ้ะ ยอดหลักของพัก
สาวกุ้ง
ที่อะไรวันนี้
เซเว่น สวัสดีค่ะ เป็นเลขเหียงว่าใช่พักจ้า มันหอด
<laughs> ละร้านอาหารหลังเวที สวัสดีค่ะ
เป็นเลขเหียงว่าพักจ้า นี่ มันนี่มีหมูกรอบป่ะจ้ะ
กินหยังดี แม่จะกินข้าวเกาเหลาข้าว มือหมูมือกึ่งดูหมูยังก็ มือมือกุ้งดูล่ะลูก
หมูหมึกกุ้ง
คนหลายบ่ หลายแต่เขาไปพักรีสอร์ทเพิ่นยังรู้จักเลย คนต้องหลายแท้
เขาเคยมาบ่
มามาดูด้วยเนาะเกษตรวิสัยน่ะเนาะ มาบ่อยมาก
มาหลายครั้งแล้วนะนี่ แต่ว่าวันนี้นะครับเขาขายบัตรแข่งไปสี่
นี่เจ้าของกลับบ้าน
ขายบัตรจนเบิดแล้ว
ขายบัตรแข่งหาบัตรสี่พันใบเลยเนาะ
ไปแวะบ้าน นอนบ้านแม่ก็ได้อยากัดมันขม แซ่บบ่
มันไปซักตามา
ถ้าแม่เตรียมแต่ตายสิได้แตมแต่
เนี่ย
เออ
จิ๊ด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 แล้วก็จิ๊ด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 
มันกระปู
โอ้เอาเอา
อืมมันก็เป็นเส้น
เดียววะ
มันก็ตาโตฮะ
เครื่องในราดข้าวเนาะแล้วก็เกาเหลาเนาะ ดี
ตอนแรกว่าจะกินเกาเหลา
อันนั้นไม่เย็น
เอาก็ต้องเย็นๆหน่อยหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันร้อน
มันฮ้อน
เตวเตวเตว
อย่างสามอย่างสามสามสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
สามสิบ
สามสิบหนึ่งสอง
สามสิบหนึ่งสอง
เอาบอกสาม
จ้ะ
เออเออ
สามสิบหนึ่ง
ห้าห้า
ห้าศรีสะเกษหกหกรัตนบุรีสุรินทร์
ใช่วันที่สี่เราเดินทาง
เอาฮอดสามเตี่ยเอา
วันที่สาม
มีกะว่าไม่พอวันที่สอง อุ้ยไปหลายวันอยู่นะ
เราก็ไม่ได้นอนไม่ได้นอนด้วยกันที่สวนแล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ไปชลบุรีแม่ก็ไปนอนน้
แม่เอาแม่ก็ไปนอนนั่นเด็แม่ว่าแม่สิไปนอนห้องอันบ้านพักแม่
ำเอาแม่ก็ไป
แม่ซื้อไว้เห็นหยังบ้านแม่บ่นอน
เด็กน้อย เด็กน้อยสวนเนาะ เด็กน้อยกับสวนแต่ไปน้
แม่บ่ซื้อไว้มันก็บ่มีหยังแม่ซื้อไว้เฮ็ดหยัง
ำเอาของอีกได้ก่อนหมู
กินก้อนอยู่แล้ว
อีกได้ก่อนหมู
แม่กินตะน้ำที่ว่าของไข่ของบวมบ่เลยเขาก็หมูตะน้ำรสหมู
แต่เบิ่งเพิ่นชิมเพิ่นปรุงก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืมเอียงน่ะอย่าว่าน้ำตาล
ต้องเข้มข้น
มันต้องเข้มข้น
แต่ว่ารสเข้มมันต้องละเอียดน้ำของดามันต้องรสชาติ
เอ้า
ไม่ต้องค่ะแบบเพราะว่าชีวิตนี้มีแต่ความหวาน
มาชีวิตนี้มีแต่ความหวานเวลาใช้สองสองซ้อนละเนี่ย
คนหวานเนาะ
โอ้ย นะครับอันนี้ก็น้ำปลาครับ